เกิดช่องธุรกิจ 24 ช่อง การออกอากาศแบบ 24 ชั่วโมง แม้ว่าตอนนี้จะเป็นในส่วนของการทดลองออกอากาศ แต่ว่าในเรื่องของการผลิตคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาของรายการ ตอนนี้มีหลายช่องนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้คอนเทนต์ที่มีการแตกต่างกันออกไป แต่ว่าที่เติบโตมากขึ้นก็คือในเรื่องของการซื้อคอนเทนต์จากต่างประเทศเพื่อมาออกอากาศในบ้านเรานั่นเองค่ะ เราพูดถึงในเรื่องของการทำซีรีส์เกาหลีนะคะ ที่ได้มีการซื้อลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศ การซื้อซีรีส์เกาหลีของไทยที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงปัจจุบันทำให้ราคาของซีรีส์เกาหลีพุ่งขึ้นถึง 3 เท่าเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากว่าการออกอากาศทีวีดิจิตอลส่งผลให้ธุรกิจ content provider มีการเติบโตมากขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของการผลิตรายการในประเทศ แล้วก็การซื้อรายการจากต่างประเทศด้วยค่ะ ส่งผลให้ค่าลิขสิทธิ์ของคอนเทนต์จากต่างประเทศพุ่งสูงขึ้น 2-3 เท่าด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะซีรีส์จากเกาหลีค่ะ
การออกอากาศทีวีดิจิตอล 24 ช่องธุรกิจ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ส่งผลต่อการผลิตรายการทั้งในและต่างประเทศ เพื่อรองรับออกอากาศ 24 ชั่วโมง และสร้างเรตติ้งทีวีดิจิตอล โดยเฉพาะการซื้อคอนเทนต์ภาพยนตร์และซีรีส์จากต่างประเทศ เช่น Voice TV นำซีรีส์ Dream High มาออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ 17:30 น.ถึง 18:30 น.นายเขมทัศน์พลเดช กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทบางกอกมีเดียแอนด์บรอดคาสติ้งจำกัด ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ PPTV ระบุว่า การนำคอนเทนต์จากต่างประเทศเช่น ซีรีส์เอเชียและภาพยนตร์มาออกอากาศ ไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการทีวี เพราะเมื่อก่อนตั้งไทยทีวีสีช่อง 3 เมื่อ 40 ปีก่อน ก็นำภาพยนตร์จีนมาออกอากาศก่อนจะลดสัดส่วน โดยปัจจัยสำคัญก็คือสถานีทีวีดิจิตอลผลิตรายการไม่ทันออกอากาศ ค่าโปรดักชันการผลิตละครสูงกว่าการซื้อคอนเทนต์ต่างประเทศประมาณ 2 เท่าตัว ผู้ผลิตรายการและสถานีทีวีดิจิตอลที่เกิดใหม่ไม่มีนักแสดงในสังกัด และซีรีส์หรือคอนเทนต์จากต่างประเทศเป็นรายการที่ได้รับความนิยมจากต่างประเทศมาก่อนแล้ว และการันตีเบื้องต้นได้ว่ารายการน่าจะได้รับความนิยมจากผู้ชมด้วย ด้านนายชลากรปัญญาโฉมประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานดิจิทัลทีวีบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนยอมรับว่า ช่อง Workpoint Creative TV ไม่สามารถผลิตรายการได้ทัน จึงนำซีรีส์เกาหลีมาออกอากาศ เพราะการซื้อลิขสิทธิ์ดังกล่าวถือว่ามีต้นทุนที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับการผลิตคอนเทนต์ใหม่ และส่งผลให้ราคาคอนเทนต์ต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นจากเดิม 2-3 เท่าตัว และแม้ว่าซีรีส์และภาพยนตร์เอเชียจะได้รับความนิยมจากผู้ชม แต่ก็ยังไม่เทียบเท่ากับละครไทยที่มีความสด ใหม่ และใกล้ตัวผู้ชม ดังนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้จึงเตรียมส่งละครชุดตามแบบฉบับของ Workpoint มาออกอากาศในวันเสาร์และอาทิตย์เพื่อทดลองตลาด และศึกษาพฤติกรรมของผู้ชมว่าให้ความสนใจมากน้อยเพียงใด ก่อนจะพิจารณาขยายระยะเวลาการออกอากาศละครไทยในอนาคต เช่นเดียวกับนายจักรพงศ์สุธีสถาพร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท STG Multimedia จำกัด เจ้าของลิขสิทธิ์รายการสารคดีและซีรีส์จากต่างประเทศให้มุมมองว่า ทีวีดิจิตอลทำให้การซื้อคอนเทนต์จากต่างประเทศมีความคึกคักมากขึ้น โดยมีผู้ติดต่อเข้ามาขอซื้อลิขสิทธิ์จำนวนมาก และที่ผ่านมาลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเคเบิลและทีวีดาวเทียม
นี่คือการซื้อคอนเทนต์จากต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะของช่องทีวีดิจิตอลของไทยค่ะ ที่มีการซื้อซีรีส์เกาหลีมาออกอากาศในบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะคะ Voice TV ก็มีซีรีส์เกาหลีด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่ช่องอื่นๆก็มีซีรีส์เกาหลีด้วยเช่นเดียวกันค่ะทำไมถึงต้องซื้อซีรีส์เกาหลี ก็เพราะว่าคนไทยนิยมดูซีรีส์เกาหลีมากกว่าดูซีรีส์จากประเทศอื่นนั่นเองค่ะ ซีรีส์ของต่างประเทศก็มีด้วยเหมือนกันแน่นอนว่าค่าลิขสิทธิ์แพงกว่านั่นเองค่ะในต่างประเทศนะคะก็ได้มีการซื้อลิขสิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าดีลลิขสิทธิ์ที่ได้มีการพูดถึงกันมากที่สุดในช่วงนี้ก็คือทีวีอาซาฮีของประเทศญี่ปุ่นค่ะได้บรรลุข้อตกลงในการซื้อลิขสิทธิ์ของการ์ตูนโดเรมอนให้กับทางสหรัฐ